อ่ะพี่นกค่ะ
ก็ เรียกว่าความเงียบทุกอย่างด้วยที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบ ทุกคน มีความตั้งใจที่จะมาส่งเสด็จ พระองค์ท่านนะคะ ก็ ใจหาย เริ่มรู้สึกว่าใจหายค่ะ
ในใจระหว่างตอนนั้นนะคะพี่นกได้พูดได้คิดหรือรู้สึกอะไรในใจตัวเองไหมณวินาทีที่ขบวนรถ เลื่อนผ่าน
ก็ นึกถึงตอนที่แบบว่าตอนเราเด็กๆหรือเราตอนที่เราเคยได้แบบ เราชื่นชมพระองค์ท่านอะไรเงี้ยเราก็ว่าเราเคยมาส่งเสด็จเราเคยมารับเสด็จท่านอะไรเงี้ยวันนี้
ค่ะ
ได้มาส่งเสด็จก็คิดว่า ทำหน้าที่ของคนไทยได้อย่างสมบูรณ์แล้ว
คือก่อนหน้านี้พี่นกเองเคยเฝ้ารับเสด็จด้วยใช่ไหมคะตอนที่ท่านเสด็จไปดูสี่แผ่นดิน
ค่ะเคยจำได้ว่า ตอนเด็กๆเด็กๆพี่นกก็อยู่โรงเรียนพญาไท
ค่ะ
ก็จะอยู่ใกล้ๆวังก็จะเห็นท่านบ่อยๆเวลาพ่อมารับแล้วว่าแล้วท่านขบวนเสด็จผ่านอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่ริมถนนเราก็จะเห็นตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งเข้ามาทำงานในวงการก็ได้มีโอกาสรับใช้ถวายงานแล้วก็ เคยได้เล่นละครเวทีหน้าพระที่นั่งเนี่ยค่ะก็หลายครั้ง
ค่ะ
เรียกว่าเคยได้ถวายงานท่านหลายครั้งมากก็รู้สึกเหมือนภาพตรงนั้นก็กลับมาแบบ เราได้เห็นท่านมานานมากอะไรเงี้ยค่ะ
พี่นกขารู้สึกว่าเป็นบุญของเราไหมได้โอกาสถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้งมาก
เป็นบุญมาก เป็นบุญมากไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้แบบว่า ได้มีโอกาสทำงานถวายได้เห็นพระองค์ท่านใกล้ชิดขนาดนี้ ทั้งทุกๆพระองค์เลยทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็ มาถึงวันนี้ก็รู้สึกว่า ท่านก็ทรงงานมามากแล้ว
ๆค่ะ
ก็ ท่านก็คงได้พักผ่อนแล้วคงได้ไปเจอกับรัชกาลที่9อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ให้ท่านพักผ่อนได้ดีแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกภูมิใจมากในชีวิตแล้วค่ะ
ทุกครั้งที่ได้รับเสด็จอะค่ะท่านมีรับสั่งอะไรกับพี่นกไหมอะไร
ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพราะส่วนใหญ่ก็จะทำงานถวายงานกันหลายๆคนเวลาที่ไปแบบงานของมูลนิธิของศูนย์ศิลปาชีพอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่พระตำหนักภูพานอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีนักแสดงมี
ค่ะ
นางแบบหลายๆคนที่อยู่ท่านก็จะรับสั่งท่านก็จะเลี้ยงแล้วก็รับสั่ง ชื่นชมทุกคนเพราะว่าทุกคนจะไปเดินแบบ ผ้าไหมผ้าไทยที่ท่านแบบว่า ให้ชาวบ้านทอเข้ามาแล้วประกวดกันอะไรเงี้ยค่ะท่านก็จะแบบขอบใจทุกคนอะไรเงี้ยที่มาช่วยมาทำให้ชาวบ้านมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะนั่นก็จะเป็นพระราชสวนีที่ทุกครั้งที่เวลาไปถวายงานท่านค่ะ
ค่ะ กับอีกโอกาสหนึ่งที่สำคัญที่พี่นกเคยได้รับเฝ้ารับเสด็จตอนที่ท่านเสด็จไป ชม ภาพละครเวทีสี่แผ่นดินใช่ค่ะตอนนั้นเราจำบรรยากาศหรือความรู้สึกตรงนั้นได้
ละครเวที ค่ะ ค่ะ
ไหมคะ
ก็จำได้ค่ะจำได้ก็ ท่านจะทรง พระสวนตลอดจะ